สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสัญชาติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 นะครับ เป็นตอนที่ 4 นะครับเกี่ยวกับเอกสารที่ต้องยื่นพร้อมกับ คำขอมีสัญชาติไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นการดำเนินการตามประกาศ กรมการปกครองนะครับเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการ ขอมี สัญชาติไทยนะครับซึ่งก็ เป็นการออกโดยอาศัยอำนาจตามข้อ 5 ของประกาศ กระทรวงมหาดไทยนะครับเรื่องหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาตินะครับและการสั่งให้คนที่เกิดในราชอาณาจักรไทย และไม่ได้สัญชาติไทยนะครับโดยมีบิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าวเนี่ยได้สัญชาติไทยเป็นการทั่วไปนะครับโดยข้อ 5 ของประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็บอกว่า หลักเกณฑ์และวิธีการในการขอมีสัญชาติไทยนะครับ ให้เป็นไปตาม ที่อธิบดีกรมการปกครองประกาศกำหนดนะครับก็ในส่วนของรายละเอียดของประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็จะอยู่ในคลิปตอนที่ 3 นะครับ โดยตามประกาศกรมการปกครองที่จะคุยกันในวันนี้นะครับก็จะ กำหนดเอาไว้ในข้อ1นะครับเกี่ยวกับหลักฐานที่ต้องยื่นนะครับโดยข้อ 1 ของประกาศกรมการปกครองเนี่ยก็บอกนะครับว่า ผู้ที่จะได้รับสัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2นะครับประกอบมติคณะรัฐมนตรี 29 ตุลาคม 2567 เนี่ยนะครับ ให้ยื่นคำขอด้วยตนเองนะครับเว้นแต่ว่า ผู้ขอเนี่ยจะเป็นคนพิการนะครับที่มีความบกพร่องทางการได้ยินทางการสื่อสารทางจิตใจ และทางพฤติกรรมนะครับหรือว่าผู้เยาว์ที่มีอายุไม่เกิน 15 ปีบริบูรณ์นะครับหรือมีเหตุจำเป็นอื่น ทำให้ไม่อาจยื่นคำขอได้ตัวเองเนี่ยก็ให้บิดามารดา พี่น้องนะครับญาติหรือผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ยื่นคำขอแทนนะครับพร้อมด้วยหลักฐานดังต่อไปนี้นะครับ กรณีแรกเนี่ยหลักฐานของผู้ยื่นคำขอแทนนะครับกรณียื่นคำขอแทนเนี่ย ผู้ยื่นเนี่ยก็จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือบัตรอื่นที่มีรูปถ่ายซึ่งทางราชการออกให้นะครับ2ก็เป็นสำเนาทะเบียน บ้านฉบับเจ้าบ้านหรือทะเบียนประวัติถ้ามีนะครับ ทีนี้ก็มาดูหลักฐานของผู้ขอมีสัญชาติไทยนะครับในข้อ2นะครับข้อ 2.1 เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นรูปถ่าย2นิ้วจำนวน3รูปนะครับซึ่งก็จะเอาไปติดในเอกสารดังนี้นะครับก็จะติดในแบบคำขอ มีสัญชาติไทย1รูปนะครับแล้วก็ ในใบรับเรื่อง การขอมีสัญชาติไทยอีก1รูปนะครับ แล้วก็ในแบบรับรองการขอมีสัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวีวรรค 2 อีก1รูปนะครับทีนี้ ถ้ากรณี ผู้ขอเนี่ยมีอายุไม่ถึงเกณฑ์ทำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็จะให้เรียกรูปถ่ายขนาด2นิ้วเนี่ยเพิ่มอีก1รูปนะครับเพื่อที่จะเอาไปติดในหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้มีสัญชาติไทยในตอนล่างของแบบหนังสือรับรองตอนนี้นะครับเนื่องจากว่า จะไม่มีรูปจากฐานข้อมูลเนื่องจากว่าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ทำบัตร เอกสารถัดมานะครับตามข้อ 2.2 เนี่ยก็คือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มี สัญชาติไทยนะครับหรือบัตรประจำตัวบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนเนี่ยยกเว้นว่า กรณีผู้ขออายุยังไม่ถึงเกณฑ์ทำบัตรประจำตัวเนี่ยก็ให้ใช้สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านนะครับหรือใบรับรองรายการทะเบียนประวัติจากฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรแทนนะครับ เอกสารตามข้อ 2.3 ก็จะเป็นหลักฐานเกี่ยวกับการเกิดนะครับก็คือสูติบัตร ทะเบียนคนเกิดหนังสือรับรองการเกิดทร21นะครับหรือหนังสือรับรองสถานที่เกิดนะครับโดยเอกสารดังกล่าวเนี่ยก็จะต้องระบุมีเลขประจำตัวประชาชน13 หลักของเจ้าของรายการด้วยนะครับ เอกสารลำดับที่ 2.4 นะครับก็คือบัตรประจำตัวหรือเอกสารราชการอื่นที่มีรูปถ่ายและ รายการบุคคลของบิดาและหรือมารดาของผู้ขอมีสัญชาติไทยนะครับเช่น สำเนาทะเบียนประวัติชนกลุ่มน้อยนะครับหรือแบบรับรองรายการทะเบียนประวัติ บุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับหรือทร38ขอไข่เป็นต้นนะครับ ยกเว้นว่าบิดา มารดาเนี่ยเสียชีวิตหรือมีเหตุจำเป็นอื่น ครับต่อมาก็จะเป็นเอกสาร 2.5 นะครับเป็นกรณีผู้ขอมีสัญชาติไทยนะครับเคยได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด ของศาลเนี่ยนะครับก็จะต้องแสดงหลักฐานนะครับ สำเนาคำพิพากษาของศาลและหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดหรือหลักฐานอื่นที่แสดงถึงผลคดีนะครับแล้วก็เอกสารแสดงการพ้นโทษจำคุกนะครับ สำหรับผู้ยื่นคำขอที่เคยได้รับโทษจำคุกนะครับ ตามคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ย ตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนับถึงวันยื่นคำขอมีสัญชาติไทยนะเว้นแต่นะครับในคดียาเสพติดฐานเป็นผู้ค้าหรือผู้ผลิตเนี่ยต้องพ้นมามากกว่านั้นก็คือต้องพ้นมาไม่น้อยกว่า 10 ปีนะครับยกเว้นเด็กอายุไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์นะครับนับถึงวันยื่นคำขอมีสัญชาติไทย เอกสารตามข้อ 2.6 นะครับก็คือหนังสือรับรองผลการศึกษาหรือหลักฐาน การศึกษานะครับกรณีที่ไม่ได้เรียนในระบบโรงเรียนเนี่ยให้ผู้ที่ ให้เจ้าหน้าที่นะครับที่รับคำขอเนี่ยสอบถามผู้ขอมีสัญชาติไทยเนี่ยให้ได้ความว่า สามารถพูดแล้วก็เข้าใจภาษาไทยกลางหรือภาษาถิ่นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในพื้นที่จังหวัด ที่เป็นภูมิลำเนาของผู้ขอนะครับยกเว้นว่าจะเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า 7 ปีคนพิการที่มีความบกพร่อง ทางการได้ยินทางการสื่อสาร ทางจิตใจหรือทางพฤติกรรมก็จะได้รับยกเว้น สวัสดีครับ